หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมแปลงที่นาสวยๆ พิกัดที่ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่หนึ่งงาน เจ้าของขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เจ้าของท่านร้อนเงินนะคะ ราคายังสามารถต่อรองกับเจ้าของได้อีก รับคุยทุกเงื่อนไข เป็นที่ดินที่สวยอีกแปลงหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยม ติดกับถนนสาธารณะสามด้าน ในแปลงนะคะมีสระขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งลูก มีน้ำทั้งปีนะคะ โดยแปลงที่ดินนะคะ ห่างจากถนนลาดยางสายหลักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากน้ำประปาไฟฟ้าของหมู่บ้านประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ห่างจากโรงเรียนและอนามัยประจำหมู่บ้านประมาณ ห้าร้อย เมตร ห่างจากอบต.ค่ะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ในแปลงที่ดินนะคะ เราสามารถเห็นภูเขาลูกโตๆ วิวชัดๆ สวยๆ ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตร หรือจะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลก็ได้นะคะ ในส่วนที่เป็นพุ่มไม้นะคะ ตรงนั้นก็คือสระน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งลูกที่อยู่ในแปลง อันนี้ก็คือวิวเขานะคะ ที่เราเห็นสามารถเห็นวิวเขาชัดๆแบบนี้เลยค่ะ พื้นดินเสมอเรียบ สวยอีกแปลงหนึ่งเลยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ